รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ตัวเนี้ยผ้านะคะพี่ทรงจะสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าจะไม่ยืดนะผ้าไม่มีซับในตัวเนี้ยงานสวยมากๆเลยงานค่ะพี่เป็นคอปกนะคะพี่และกระดุมไม้ตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะลูกค้าดูชายเสื้อนะคะเสื้อนะคะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะพี่สีพื้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผ้านะคะพี่ลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเขาจะไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่ตัวนี้ให้พี่พิเศษนะ หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นอยากให้ตัวนี้ลูกค้าหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะลายจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นสีเหลืองนะคะ และสีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะพี่ดูลายสวยๆเลยค่ะพี่ลูกไม้ก็สวยนะตัวนี้นะสีขาวค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่ลินินผสมฝ้ายสวยๆแบบนี้เลยสีพื้นให้แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายไปแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆกระดุมแกะได้ทุกเม็ดเลยให้พี่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นนะถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าผ้าดีมากๆอยากให้ลองนะตัวนี้และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะพี่ผ้าสวยมากๆสีพื้นสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งเก้าห้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ตัวเนี้ยผ้านะคะพี่ทรงจะสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าจะไม่ยืดนะผ้าไม่มีซับในตัวเนี้ยงานสวยมากๆเลยงานค่ะพี่เป็นคอปกนะคะพี่และกระดุมไม้ตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะลูกค้าดูชายเสื้อนะคะเสื้อนะคะแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะพี่สีพื้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผ้านะคะพี่ลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเขาจะไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อยี่สิบหกนิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่ตัวนี้ให้พี่พิเศษนะ หนึ่งเก้าห้า เท่านั้น อยากให้ตัวนี้ลูกค้า หนึ่งเก้าห้า เท่านั้นค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะ ลายจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่สวยๆแบบนี้เลยหนึ่งเก้าห้าเท่านั้นสีเหลืองนะคะ และสีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ พี่ดูลายสวยๆเลยค่ะ พี่ลูกไม้ก็สวยนะ ตัวนี้นะ สีขาวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายสวยๆแบบนี้เลยสีพื้นให้แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายไปแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆกระดุมแกะได้ทุกเม็ดเลยให้พี่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าผ้าดีมากๆ อยากให้ลองนะตัวนี้ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่ผ้าสวยมากๆสีพื้นสวยๆแบบนี้เลย